ทุกคนพร้อมแต่หัวก้อยคือเก่า กระซาง
อืม
หนูหนูบ่ทันได้ขึ้น น้องเอิญเข้าหรือยังน้องเอิญ อันนี้เดี๋ยวฉันทำเองก็ได้เบียร์
ที่เหลือเหรอ
เอา
ต้องหวีไหมนี่
เอามันหลุด
ผมข้างหลังวันนี้พึ่งอยู่ช่าง ห้องห้องอยู่
อะไรนะ
ผมข้างหลังวันนี้ห้องห้องอยู่
แต่งหน้าจึ้งมากขอบคุณค่ะ คนอะไรสวยจังขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตัวเล็ก น้ำหนักส่วนสูงบอกไปแล้ว เขาบ่ค่อยให้เว้าเลขว่าแม่นติ สูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าน้ำหนักสามสิบแปดค่ะ
เออต้องหัวกู เออลืมให้ฉันจ่ายค่า
เธอคิดมาเลยเดี๋ยวฉันเอาให้
ยาสระผมนะไม่ฉันเอาของโรงแรมไปใช้ไง
เอาเธอทำไมไม่เอาของฉัน
ฉันไม่มีแล้วไงของฉันก็ลืมอยู่
ฉันหมด หมดเมื่อกี้เลย แบบใส่แค่ไปปลายซื้อ
สวยเลยค่ะวันนี้
ใช่ไหม
รอแป๊บนึงนะข้างหลังที่เหลือ
มันมองไม่เห็น
รอมันรอ
แฟนเอื่อยก่อยตี แฟนกับแฟนสู
ใช่ค่ะ
อืม
แฟนค่ะ
โอเคแฟนค่ะแล้วหนึ่ง
โอ้ยเสียงหวานเท่าชาลินีแล้วจะมาแฟนอะไรก่อน
โอเคเหรอ สวยมากลุควันนี้ สวยเพราะทรงผมใช่ไหมพี่ยิมพี่ยิมมาแล้วนะ
โอ้หรอพี่ยิมเป็นไงล่ะน้องสาวทำผมเป็นนะจ้างได้ ไม่ต้องจ้างน้องน้อยแล้ว
ขออนุญาตแต่งตัวนะคะทุกคน
มันอาจจะฟังฉันว้าว
<laughs> เป็นอย่าง
มันติดไงเข้าใจว่า
อ๋อ อย่าบูลลี่นะ
มา ว่าไหม
เอาอันนี้ฉันจะทาขา อันที่ฉันทาประจำ
อืม
อันนั้นไปจะทาตัว
อ๋อ
เดี๋ยวขอทาขาก่อนแป๊บนึงนะคะทุกคน
ปวดหัวเฮียนกันดิ
เออ
หาทุ่ม
บ่แม่นอยากได้ถ่ายมันแบบบ่อันนี้ซื่อๆมา
เคล็ดลับความสวย คนยิ่งลุกเหรอ
หนาว วู้ สุดหลวม เว้นกรรมไผน้อ
เออชุดหลวมจริงกับผม
สิได้อีลาไปเป็นพันรยา นะจ๊ะ โลบหลังผู้ข้าบัดยามมาพบ อันนี้มันครีมอันนี้มันก็ไม่ได้ทำให้แบบผิวขาวเวอร์นะ
แต่ว่ามันดูไบขึ้น
ไบให้มันไบไงทาอันเนี้ย ไม่ใช่ใบนะไบ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวแป๊บนึงค่อยใส่
จริงเหรอ
เออ
เครื่องมืออย่างนี้คุณชา
มันน่าเกลียด ก่อนที่รักแร้จะเนียนก็คือจะบอกว่าเลเซอร์บดหลายบาทมากนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ถอนไม่ได้เลย ถอนขน ถอนหรือว่าโกนไม่ได้เลย แล้วก็ ถ้าถอนปุ๊บหนังไก่ ก็รักษามาเรื่อยๆนะคะ กระเป๋าเครื่องสำอางจุก เสร็จแล้ว ว่าจะถักเปียตรงเนี้ยไม่ถัก
ไม่ทำแบบนี้ไงสวยแล้ว โอเค
พี่บ้า เดี๋ยวทาคอก่อน มันจะเป็นสาวญี่ปุ่น เชื่อไหมว่าเวลาแต่งหน้านี่ไม่เคยได้ทาคอสักทีเลย
ขออนุญาตเก็บหัวก่อน
ผู้หญิงสนใจปะ เสร็จละ ทุกคนเจอกันที่ตะวันแดงนะคะ จะไปแล้ว เจอกันนะคะ ที่รัก เก็บของก่อน สวยยัง เตรียมตัวออกเดินทางกันได้ กิฟ กิฟอันนี้ไงเวีย เตรียมเก็บยัง ให้แดนเซอร์อ่ะ
อืม
อยู่ไหนอ่ะ อันที่เหลือ อันที่เหลืออยู่ไหน อืม
อืม อีกอย่าง
ของฉันล่ะ
นี่ของเธอสองอันเธอเลือกเอาอันนี้ไม่เหมือนกัน สี่อัน คือเธอจะใส่เขียวๆเยอะๆ
ค่อยจะใส่ปลายๆมัน
เอาไปด้วยไหม
เอา ก็ใส่ คอนแทค โอเค ไม่ลืมค่ะ เสื้อแขนยาวก่อนมันหนาว
มา
กดไปดูเลย ตะวันแดงมุกดาหารค่ะ อ่ะ นี่ก็ใส่อันนี้ละ โอ้ใส่อันนั้นแหละ อืม
ที่เขาอยาก ออกสีนี้ดูสิ
เธอถือให้หน่อย
โอเค สิ่งที่ต้องระวังมากๆก็คือเวทีตรงพักนั้นนะที่ฉันบอกมันมีสองวัก ตรงนั้นมันน่าสะดุดมาก
ฮะ บอก
เลี้ยวเข้าหมดสินี่
อืม อ่ะบอก
โอ้เนี่ยเห็นไหมล่ะใช้ที่เพิ่งเห็นตัวเอง
ฉันถ่ายรูปไปให้
เนี่ยป้าย welcome welcome ด้วยเห็นไหมล่ะ